ครับเราจะมาลอง ทดสอบมองในโหมด PVP บ้างนะครับว่าหลังจากโดน nerf ไปแล้วอ่ะ มีผลกระทบอะไรยังไง อันนี้ผมจะลอง test damage แล้วกันครับ คือ อันนี้คือไม่ใช่เซตจริงๆที่ใส่ลง GVG หรืออะไรนะครับคืออันเนี้ย test ในด้านของ damage ว่ามันถูกลดลงไหมอันนี้คือผมจะ ดัน damage ให้สูงที่สุด เท่าที่จะทำได้นะฮะตอนนี้ คือเซตจริงเลือด7ล้านเล่นไม่ได้แน่นอนครับ ส่วน op อะไรผมขอไม่เปิดนะครับ บาง op บางอย่างอ่ะ มันคือการแก้ทางของ เป้าหมายที่เราต้องต่อสู้ด้วย ของผมทำไว้หลาย op ครับ ทำไว้แก้ทางหลาย op อยู่ ผมขอไม่เปิดเผยแล้วกันครับ ก็ให้ดูเลือดกับ PATK ประมาณนี้ ครับ ส่วน status กบก็จะไม่เปิดนะฮะก็คือเป็นกบ8ดาวแล้วกันครับบอกไว้แค่นั้น อาจจะมาลองยิงพระ เลือด อันนี้พระของผมเองนะคือพระแคป11ออฟแมวประมาณ39ครับ ส่วนหมีก็ไม่กี่ดาว ประมาณนี้ คือเลือด153ล้านพระสมุทร ลองยิงเลยครับ เห็นไหมฮะ เม็ดละ55ล้าน55ล้านคูณ4ก็นั่นแหละครับชุดละ200กว่าล้านนะเลือด ต้องมี200ล้านอัพ เอาใหม่ ประมาณ57ล้านครับเม็ดละนะ ชุดหนึ่งมี4เม็ด แต่อันนี้คือไม่ได้ใช้เซตนี้ลงจริงๆนะครับ เซตจริงผมก็จะยิงอยู่ประมาณ30ล้าน40ล้าน ที่ว่าต้อง ไปดันเลือดไปอะไรด้วย ลองพักกดแองครับ ลองแอง แองก็จะเหลืออยู่ประมาณ20ล้าน โดนสะท้อน ต้องบอกก่อนนะ คือผมมีเซตกันสะท้อนไว้อีกทีหนึ่งฮะแต่อันนี้จะเอามาใช้ ในการดัน damage ให้สูงที่สุดแล้วนะครับ มันเลยโดนสะท้อนง่ายฮะเซตนี้คือเล่นจริงไม่ได้นะต้องบอกก่อน มองไม่เห็นตัวเลขเอาใหม่ มันก็ยัง50ล้านเดี๋ยวอ๋อแองหมดแองหมดเดี๋ยวเอาใหม่ มองอ่ะมันข้อเสียคือ พอโดนเปิดแองปุ๊บแบบมันโดนสะท้อนง่ายครับ แต่มันมีวิธีแก้อยู่ครับมีวิธีแก้ไม่โดนสะท้อนอยู่ แต่ผมขอไม่บอกแล้วกันนะครับ มีวิธีแก้อยู่ครับ สังเกตผมคลิปที่ GVG ข้ามเซิร์ฟผมจะไม่โดนสะท้อนเลยครับไม่โดนเลย แต่เนี้ยโดนแน่นอนนะ เซตนี้ ใช้งานจริงไม่ได้ครับแต่ damage จัดจ้าน ประมาณนั้นแหละครับ ในแง่ damage อะไม่ได้ลด แต่ ปัญหาคือ ก่อนหน้าคือใส่ประดับวิทย์อะ2วง เวลามีคนมารุมมีอะไร มองยืนแลกได้ครับ มองเป็นอาชีพที่ยืนแลกกับอาชีพอะไรก็ตามที่มารุมได้ถ้าเกิดถึกพอนะ เพราะดูดเลือดมองอะแรงมากครับต้องบอกก่อนไหนจะบวกกับดูดเลือดจากกบอีก พอมีคนมาตีปุ๊บ เราใช้สนับเนี้ย บอลก็จะ รีโดยการโดนกระทำก็คือโดนตีอะครับบอลจะรีอยู่แล้วเวลาเลือดเราลด เราก็ดูดกลับคืนมาอยู่อย่างเงี้ยครับ มันก็ตายยาก แต่พอมันปรับใหม่ปุ๊บทำอย่างนั้นไม่ได้ละ ต้องเป็นอาชีพที่อยู่หลังเพื่อน เหมือนมันเล่น carry เลยครับ carry เลย ก่อนหน้าคือเป็น carry ที่มันยืนแลกกับชาวบ้านได้แต่ตอนนี้คือเป็นอย่างนั้นไม่ได้ละ อันนี้คือในโหมด PVP โดน nerf ด้านนี้ไปก็ ปกติก็เล่น PVP ยากอยู่แล้วนะมองอะ พอมา nerf ตรงนี้ไปก็คือน่าจะจบข่าวครับ เล่นได้แหละ แต่ก็นะ ไม่ควรจะ nerf ตรงนี้ อย่างน้อยมันก็เป็นจุดขายของมันสักอย่างหนึ่งก็ได้ครับ ครับ ประมาณนี้ 55 ล้าน เอาจริงๆนะ ถ้าเลือดพารา 200 ล้านชุดเดียวก็แตกนะฮะ แตกแน่นอน 55 ล้าน 220 ล้านชุดเดียวแตกนะครับ ถ้าเกิดใส่เซตนี้แล้วลงได้จริงนะ แต่มันลงไม่ได้จริงครับ มันต้องมีการแก้สะท้อน ใส่ของแก้สะท้อน ไหนจะ ออฟต้านสถานะอะไรใช่ไหม ที่เราต้อง ลดทอน damage ลงไป ไหนจะประดับวิทย์ ให้เลือดยืนไหว ให้มีเลือดให้ได้ยืนได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็ออฟบางออฟที่ไว้แก้ทาง หลายๆอาชีพอีก แต่ถ้าใส่เซตนี้ลงได้ครับ บันเทิงนะบอกเลยครับ พาลงพาราแคป15ก็ล่วงนะครับ 2ชุดเนี่ยล่วงแน่ครับ เม็ดละ50ล้านเนี่ย 2ชุดเนี่ย พาราเลือด400ล้านขอ2ชุดอะ อันนี้พระแคป11นะครับ มีประดับวิทย์12เลือด150ล้าน โอเคครับ ก็ไม่มีอะไรมากวันนี้ มาทดสอบให้ดูเฉยๆ